สวัสดีครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์แผนทองคำประจำวันพุธกันนะครับ หลักๆเลยนะครับ ราคาก็เบรกออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่ sideway มานานนะ ขึ้นลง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 ใช่ไหมในกรอบสามเหลี่ยม แต่เมื่อวานเนี่ยราคาได้มีการเบรกออกมานะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากตัวเลขข่าวของอเมริกานะครับ ในช่วง3ทุ่มเนี่ยออกมาค่อนข้างแย่นะ เลยเป็นผลเชิงลบกับดอลลาร์นะครับ ส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยมีการเบรกออกมา มีการเบรกออกมา นี่ราคาเบรก 2,300 ได้แล้วก็บินต่อมาเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมมองว่าหลักๆเลย วันนี้ก็จะมี 2 ข่าวใหญ่ๆนะ ก็มีข่าว ADP Non Farm นะครับ แล้วก็ข่าวประกาศอัตราดอกเบี้ย ในช่วงตีหนึ่ง นะครับ ในช่วงตีหนึ่งนะ ก็เลยมองว่าเหมือนราคาเนี่ยเขาเบรกขึ้นมาให้ ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกเล่นยาก รู้สึกกังวลว่าจะเล่นไปทางไหน นะครับ แต่เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้แนวต้านอยู่ตรงนี้ นี่แนวต้านอยู่ตรงนี้นะ ประมาณ 2020 ประมาณ 2020 หลักๆเลยเนี่ยผมอิง sell เหมือนเดิมนะครับ เล่น sell นะครับ profit เท่าไหร่ profit เท่าไหร่ก็ต้องดูจุดที่มันจะย่อไปได้ครับ ไอ้เส้นตรงเนี้ยราคามันเบรกไปเท่าไหร่นะ ราคามันเบรกขึ้นไป ในช่วงนี้ มันเบรกออกมาตรงนี้ใช่ไหม มันก็มีโอกาสที่จะกลับมาตรงนี้แหละ จุดที่มันเบรกไปประมาณ 2,001 ถึง 2,000 นะครับ ถ้าหากข่าวสนับสนุนดอลลาร์เนี่ย อาจจะทุบลงต่อลงมาถึง 1,996 หรือ 1,980 ได้เลยนะครับ นี่มองประมาณนี้นะ หลักๆเลยเนี่ยแนวรับใหญ่อยู่ที่ 91 นะครับ ยังไงก็ต้องลองดูนะครับ ในโซนนี้ต้านอยู่ที่ 2020 นะครับ หากหลุด 2030 ก็คัดนะครับ เพราะไม่งั้นจะขึ้นต่อถึง 2050 นะครับผม ยังไงเราดูตัวเลขวันนี้นะครับ เล่นอย่างมีสตินะครับ โชคดีมีกำไรนะครับ